กี่โมงแล้ว 5 โมง สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีวันนี้นะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ เอาขึ้นมาแต่หนาวแท้จาน ฝนตกนะคะ ลมแฮงมากจ้ามื้อนี้ งานก็ยังไม่เสร็จเลย เอา เอา เอิด เอิด เอาแม่ เอาแม่ ผู้ใดชนะ เอาไหมแม่ เอาอีก เอาอีก หนึ่ง น้อง อุ้ย สมมติมีเวียกสิ เอาตามกันซะ วันนี้ฝนตกห้ามหัวล้านคนนะคะวันนี้
หัวเราเอื้อนบ่ได้ติกัน หัวหยังหัวกระมวลบ่ได้
จื้นเบิดจ้ามื้อนี้ จื้นเบิด เป็นไงพี่ออด วันนี้สดชื่นไหมคะ สดชื่นไหม
ไม่เห็นหุงเลย
ไม่เห็นหุง เพราะมันมืดตื้อ
ต้นหนาวขนาด
จอดนะคะวันนี้จอดใต้เว้นหน่อย เพราะว่าฝนหำ
5 โมงพอดี
อ๋อ 5 โมงพอดี เพราะว่ามันตกตอน 4 โมงบ่ 4 โมงครึ่งมันตกเนาะ
ใช่
เออ ประมาณ 4 โมง ได้หยังมากินเนี่ย มาฮ่วมมาเต้ากันนะเนี่ย โอ้ย มีแต่ลูกชิ้น
ไปแข่งกันไม่คุยอ่อนนี่แล้วเนาะป่ะ
นี่ค่ะ
ไปแข่งกันไม่คุยอ่อนนี่เนาะ
ว่าจะจอดถ่ายอยู่
เออ จอดถ่าย เว้ย เขาดีบเหล็บแล้ว เขาดีบเหล็บต้องอ่อมโซ่เลย อ่อมจีบเลยกิน
แซ่บบ่ไฟ
เห็นกระบะลงไปพุ่นว่าสงสัยมันจะเอาซอสเด็ด มันจะเอาซอสเด็ดบอกปอบ่
เอา เฒ่าแก่คือหัวเปียกแท้ ฮะ
เล่นน้ำเนาะ
ไปเล่นน้ำใสมา
ปลาน้ำบุญน้ำหมอกวะ
อีหยังล่ะ
จัดฟ้อน
พากันหิวข้าว ลูกชิ้น อันนี้ก็ลูกชิ้น อันนั้นก็ลูกชิ้น เอา
ผู้โดยสารลงเลยติ
โดยสารบ่มี ไม่มาผู้เดียว
เฮ้ย
ไปตัวมีผู้โดยสาร
มื้อนี้บ่เต็มร้อยมื้อนี้
แล้วว่ามันลื่นเด้อน้องมีนเอ้ย เฮ็ดให้มันเปียกหมดแล้ว
กลางทางมาซอยหนูนะ
ไปแม่ ไปส่งแม่
เออ ไป
ส่งแม่
ผู้ใดขี่ไปโอ จานโอ ขี่ไปครับ
โอ้ย ย่างออกกำลังกายเขามากก็ได้เด้อ ออกย่างกันเขาแต่ละมื้อแต่ละเว้นนั่นน่ะ
โอ้ย แต่กินแล้วยังปวดขาเลย
เปียกหมดเลยค่ะ
เอาจานโอ มึงก็แค่ถุงไม่กูเนี่ย
บ๊ายบาย ไม่ให้น้องมิ้นขับนะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนตุรุยตะไล
คู่นี้เขาน่ารักนะครับ
ไม่ใช่ ทีมงานอาสาไปส่งให้นะคะ
เป็นทีมงานน้องไส้
โอ้น้องทราย น้องทรายไปส่งพี่สาวนะคะ
คู่นี้เขาน่ารักกันจริงๆ
พี่น้องคู่นี้เขาน่ารัก
เจ็ดขานี้
ไปแม่ไพสิมาฮับมันน่ะ
เอาอันนี้ยังนี่ อันนี้อ้ายบ่อันนี้อ้ายบ่
อะไรพ่อลุง
อ้ายอ๋ออันนี้พี่ชายของแฟงนะคะนี่เนี่ยวันนี้รู้สึกยังไงคะฝนตก
อันนี้อ้ายแล้วน้องอยู่บ้าน
น้องอยู่บ้าน
รับน้องจากโรงเรียนยัง
ไม่ลูกติดลูกติด
ว้ายแต่ว่า
ไปฮับมันอยู่ใส่ล่ะ
บ่มี
เอาเพียนถิ่มมั้งหัน
โอ้ยตาลายละพญายไล่พุ่น
แต่ว่ามาสูบยาหรอกไอ้วัน
เออ
เอากระบอกวางเดี๋ยวว่าต้องประสูบเนี่ย
พูนพญายไล่ย่างไปใส่ละพูน
อย่าทำดัง
เออถือปนนี่ละบ่จัก
วันนี้จะไปเผาถ่านไหมคะ วันนี้ช่วงเย็น
ไม่น่าจะทัน
เลขตัวกว่ามือ
ไม่น่าจะทัน
เบิ่งจังซี่คือสิไปหอดแท่นบ่มืดเด้ไปหอดมันมืดตึบเลยเด้
มืออื่นนั่นเป็นตะแลนได้บ่นี่
ได้
ได้แล้ว
เหรอ
ไม่น่าก็ตัว
ขนาดเที่ยวเสมอเที่ยวเสมอมันคือบ่ไกลมันคือบ่ไกลว่ะ
เมื่อเย็นมาไอ
จ่อคาถาหย่อน้ำข่อยว่ามีคาถาหย่ออยู่
เหนื่อยใจนะคะ วิ่งไกล
โอ้เอามาแน่จากอันหนึ่งแมวโอ้ย
ว่าให้พี่ออจากอันแน่นี่
เยอะไหลเยอะไหลเริ่มทำเอา
ที่ปากผู้เดียวก็ได้ละ
อันยาวๆนี่
ไปหา
เฮ้ยผมร้องเห็นอย่างนึง
ไปหามันอยู่ใส่ป่อ
ปลายข้างนี่นะก็ไปเร็วไหน
จะเราเรื่องไหนเขาก็ต้องสั่งล่า
มันอย่างน้ำเขาเนาะ
ไปมันถ่าเราจะมาไปย่างว่าหอนเลย
ว่าจะจ่ายเดี๋ยวไปนอน
ติดโหมดเครื่องบินด้วยนี่ดาดฟ้า
มันก็ไปโจมดัก
ไปยกล้อ
กาแฟมาอยู่นะ
โอ้ยบรรยากาศดีนะคะ
เออแสงที่ป้อนเนี่ยกูไหนเลยแต่ต้องอยากจับแรงนี้นะ
อย่างเคียงค่ะ
ยังกากไปคุ้มไปป่า
เอามาอย่างเอามาเอาต้มบ่
กูมาตัวมันหรือว่าคุ้มได้กบเนาะนั่งคุ้มขึ้นคุ้มความถีบอยู่ในป่า
แค่ตัวพอขี่กวางไว้แล้วก็หมวกงุ้มไปว่ากูคมแล้วกูหมวกกูไม่กล้าเปิดกูยังมันตัวนี้มากจริงเปิดหมวกกูเป๊ะ
สมกับมันห่อนแห้งกันหรอกมือนี่
มันเอาเนาะ
บ่เคยหอนยังหอนเลย
บอกไปว่าสั่น
ย่างนี้ย่างมาใกล้กัน
ไปละ FC มาหาแล้วว่า
FC มาหา
ห้างเบิดรถกูหันซื้อมาตั้ง4,000
มึงเอาเลยเอาเลย
บอกมัดจุกนี่มึงเด้อ
ต้องบัดจุกบ่
อืม
ดังก็ดีมึงใส่แว่นรุ่นเดียวนะรุ่นเดียวไม่ตายเอาดังบันไดกันยังขี่อยู่ว่ะ
ขี่ได้ได้ไอ้ห้างนั่นคือ
มันน้ำมันเจียงเบิดเลยพูด
มันทน
ดังเงี้ยงเลยนะ
ลองเบิ่งเว็บลอยเว็บอันนี้
มาจิบไปแล้ว
บ่คือตัวนี้ดิ
4,000เลยนะซื้อมา4,000เลย
มันทนกว่าโมแล้ว125
บ่สู่เว็บร้อยปะ
สมัยกี้เสี่ยน็อตขายแต่ 125 นี่แหล้ว ซื้อมาขาย ซื้อมาขายเหรอ
หามาขายเลยตะกี้ ไม่เกี่ยว เศร้าผมมาขาย ซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไป
บ่รู้กัน
เว้ย แล้วถุงใส่สัญญาณใส่รถมานำบ่
โอ้ย ลืม โอ้ย ยังมา โอ้
เก็บไว้อยู่ในเฮือนอยู่
ก็บ่ปานสิบ่ไปหากันจักเทื่อ
ลูกชิ้นจานโอบ่เอามา
อย่าลืมซิลิโคนเด้อ มื้ออื่นน่ะ
ว่าซักผ้าว่าสิไปอะ ซื้อได้ว่าหั่นเลย
ซิลิโคนเอาอะไรมาทำอะไร
มาอัดกระจก
อ๋อ
สั่ง 3 ปีเลยนี่
เหรอ
เจ้าบ่สู่ภาษากระดาษ
มื้อแลง มื้อแลง
แลง เอาเนาะ แดนไหน
ไปได้ประตูวะ ฝนตก
ไม่ แม่งก็กินรถแดนแค่รถสิเหยียบหัวเด่น
ของแท้ได้บอกเลย
เป็นหยัง
แมคโคร
โคหยัง
โอ้ แมคโครหลายเจ้า
โอ้ 10 ล้อ
ไปต่ำบ่ โอ้
โอ้ ไปไต่เฮียนมันน่ะ ว่ามีอยู่ ว่ามันมีอยู่สู่ไฮ่แม่ แมคโครเขาเจ้ามาเฮ็ดสาแม่
ที่ของมาเสีย อันผู้ใดเอามาจก มาจกกับเสี่ยเจี๊ยบบ่ ที่เฮาได้ยินเสียงอยู่ทางไฮ่
อ๋อ รถเสี่ยสมบูรณ์ เออ เอารถเสียสมบูรณ์ รถเสี่ยเจี๊ยบมา
เจี๊ยบว่าสอนรถอยู่มันสวย เห็นแต่เขาโพสต์ ผู้อื่นเขาโพสต์แม่ มีแต่กูบี 140 200 วะ เหมือนย่ำได้สิได้โพสต์ 200 หรือ 140 นำเขานี่
โอ้ย
เอา 300 ไปเลยไอ้ มันหน่อยโพด
เอาตั้ง 400 พุ้นละ
นั่งเก็บเดียวเดียว นั่งทีเดียวนี่
เอาเขาก็โพสต์ 480 ไปเลย เออ ซื้อ 222 คัน
เป็น 220 ตกฮะ
เขาซื้อ 199
นี่อย่างเราเกาไง ตลาดแลง
ของ
เดี๋ยวก็จะมีเมื่อกี้หาฟันอยู่ เขาจะถอดออก
น้อยๆ ก็ว่าพี่อาบให้ดอก มื้อละ 100
โอ้ย 40,000 อ่ะ
บ่ อันนั้นมุกี้ไม่ มันซื้อไปใส่ตาม
ไง ขี้โพ ขี้โพ
ถอดออก 0.5 ขนาดมัน 0.5 ลูกบาศก์เมตร
หาแคว มันเขาอีหยัง
ของกูบี
กูบูด
แควตัวใดวะ
บ่รู้ เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นวัดขนาดไปเบิ่ง เขาซื้อไหม ซื้อไหม 40,000 ตอนนี้มุกี้เขาจะถอดออก
เอานกอีหยัง
อยากได้ วะ เมื่อกี้หน่อยวะนี่ยังไง
ได้บุญกี้ไง
มันแม่นนกเจ้าด้วยนี่
หาเขียวแกมันหาเขียวไง แกมันขยายกล่องของแม่ แกมีหาเขียว เดี๋ยว
เออ ครับนกกวัก
อันนี้เป็น 140 บาท
โอเคค่ะ
นกกวักเดี๋ยวห้องให้กัน
ซุ่มเอกเอ็ม